เคครับ อยู่ผม BossPC ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูคอมเซ็ตพร้อมใช้งานนะครับ ในงบ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นราคาพร้อมจอนะ แล้วจอได้เป็น ยี่สิบห้า นิ้ว IPS หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ด้วย ของแถมแผ่นรองเมาส์ เมาส์คีย์บอร์ด พร้อมใช้งาน แล้วสเปคเนี่ย ผมบอกเลยว่าใครที่เป็นแบบสายเล่นเกมหรือทำงานก็ได้ สเปคเครื่องนี้กำลังดี สเปคตัวเครื่องครับ เอาที่ CPU เลย Intel ไอ ห้า Gen สิบสอง สิบสอง สี่ร้อย เอฟ ครับ หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ แรมเนี่ยเป็น สามสิบสอง จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย ก็คือ สิบหก จิกคูณ สอง เป็น Dual Channel จาก Klevv นั่นเองนะ เอ็ม ทู NVMe ครับ ความจุ หนึ่ง เทราไบต์นะครับ ดับเบิลยู ดี Blue เอส เอ็น ห้าแปดศูนย์ นั่นเอง ตามนี้นะครับ แล้วก็การ์ดจอก็ตัวตึงอยู่แล้ว Gigabyte อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ เป็นตัว แปด จิก G ดี ดี อาร์ หก นั่นเอง ถามว่าในมุมของ อาร์ ที เอ็กซ์ เนี่ย ทู เค ไหวไหม ผมมองว่าไหวนะ เพราะว่าผล test เนี่ยมันฟ้องอยู่แล้ว ทักหาแอดมินเพื่อดูผล test ได้นะ เอาจริงๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Motherboard ก็เป็นตัวเริ่มต้นครับ เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม จากแบรนด์ เอ็ม เอส ไอ นั่นเองตามนี้ แล้วก็ power supply ครับ power supply เป็น เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัท White Xigmatek นั่นเอง เคสที่ลูกค้าเลือกจริงๆ เคสเนี่ยเลือกได้เป็น สิบ กว่าแบบเลยนะ เคสที่ลูกค้าเลือกมาคือ Neolution Kase Black นะครับ มีปุ่มเปลี่ยนไฟครับ ปุ่มเปลี่ยนไฟอยู่ข้างบน เนี่ยสามารถเปลี่ยนไฟได้ ปึ๊บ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  ปุ่มอยู่ข้างบนนะ ลองกดดูเล่นๆดูตามนี้ ฝาหน้ากระจก ฝาข้างกระจกนะครับผม แล้วจอเนี่ยบอกเลยว่าเป็นจอ IPS ด้วยถนอมสายตาด้วย แล้วค่าสีตรงด้วยนะครับ สายออกแบบสายเล่นเกมตึงๆ บอกเลยว่าตัวนี้จบนะครับอ่า resolution ก็เป็น Full HD นะ จอตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ อ่ะ เซตนี้ก็จบเรียบร้อย มือหนึ่งทั้งหมด ประกัน สาม ปีอยู่แล้วนะครับ ใครอยากอัปเกรดตรงไหน ปรับจอเพิ่มสเปค อันนี้คุยที่แอดมินได้ แต่ผมมองเลยว่าเครื่องเนี้ยชุดเนี้ยไม่เกิน สามหมื่นเนี่ยแค่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอง ผมมองว่าโคตรคุ้มเลย ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ เครื่องนี้ที่ BossPC ครับ